สงครามดำเนินมาอย่างยาวนานยืดเยื้อจนแทบไม่เหลือร่องรอยของสิ่งที่เคยเรียกว่าชัยชนะ สนามรบแห่งอาณาจักรปฐพีศิลาบัดนี้กลายเป็นสุสานขนาดมหึมาที่ฝังกลบทั้งความหวังและชีวิตของด้วงนักรบจากทุกฝ่าย ผืนดินที่เคยอุดมสมบูรณ์ถูกย่ำยีด้วยเปลวไฟและถูกกัดเซาะด้วยสายน้ำจนแหลกสลาย ซากปรักหักพังของรังใต้ดินที่เคยยิ่งใหญ่ บัดนี้เหลือเพียงโพรงกลวงโบที่ส่งเสียงหวีดหวิวดังวิญญาณร่ำไห้เมื่อลมพัดผ่าน ซากเรือรบโบราณของอาณาจักรวารีครามเกยตื้นอยู่บนพื้นดินที่แห้งผาก ไม้กระดานผุพังราวกับโครงกระดูกของอสูรทะเลที่ถูกแดดแผ่เผา ปะปนอยู่กับซากเกราะเหล็กสีดำไหม้ของกองทัพเพลิงอัคนีที่ครั้งหนึ่งเคยเดินทัพอย่างน่าเกรงขาม ไม่มีเสียงโห่ร้องแห่งชัยชนะอีกต่อไป มีเพียงความเงียบอันน่าสะพรึงกลัวที่ปกคลุมทั่วทุกหนแห่ง ความเงียบที่หนักอึ้งจนได้ยินเสียงลมหายใจของตนเอง ความเงียบที่ถูกขัดจังหวะเป็นครั้งคราวด้วยเสียงโลหะกระทบกันแผ่วเบา หรือเสียงครางอย่างเจ็บปวดของด้วงนักรบที่บาดเจ็บสาหัสและถูกทอดทิ้งไว้เบื้องหลัง ในยามค่ำคืนแสงจันทร์สาดส่องลงมาอาบไล้ซากศพและเศษซากของสงครามให้กลายเป็นภาพเงาอันน่าสังเวช แสงสีแดงฉานจากไฟที่ยังคุกรุ่นในบางจุด สะท้อนกับแอ่งน้ำที่ขังนิ่งไม่ไหวติง สร้างภาพลวงตาของเลือดที่ยังคงไหลนองผืนดินไม่หยุดหย่อนณใจกลางของความพินาศนั้นคีรานดินยืนนิ่งสงบร่างกายของเขาที่แข็งแกร่งดุจภูผา บัดนี้เต็มไปด้วยรอยแผลและคราบดินโคลน ดวงตาของเขาทอดมองออกไปยังความว่างเปล่าเบื้องหน้าที่ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นบ้านเกิดของเหล่าด้วงปฐพี บัดนี้มันไม่เหลืออะไรแล้ว นี่นะหรือคือสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าการปลดปล่อย เขากระซิบกับตัวเองเสียงของเขาแหบพร่าและเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า นี่นะหรือคือสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าการปกป้อง รอบตัวเขาเหล่าด้วงปฐพีที่ยังเหลือรอดชีวิต ต่างนั่งและนอนอย่างสิ้นหวังสายตาของพวกเขาว่างเปล่าไม่ต่างจากซากด้วงที่นอนเกลื่อนกลาดอยู่รอบกาย พวกเขาคือผู้รอดชีวิตแต่ก็เหมือนตายทั้งเป็นพวกเขาไม่มีบ้านให้กลับไปไม่มีอนาคตให้คาดหวังมีเพียงปัจจุบันอันโหดร้ายที่ต้องเผชิญ ในขณะเดียวกันบนเนินสูงที่มองเห็นสนามรบทั้งหมด ลอร์ดอัคนัทยืนกอดอกเปลวไฟบนชุดเกราะของเขาสะบัดไหวอย่างอ่อนแรง สะท้อนความเหนื่อยล้าในแววตาของเขา กองทัพของเขาได้รับความเสียหายอย่างหนัก การรุกคืบต้องหยุดชะงักบาร่าแล้วบาร่าเล่ากำลังเสริมที่ส่งมาก็ถูกกลืนหายไปในสมรภูมิที่ไม่มีวันสิ้นสุดแห่งนี้ ลอร์ดอัคนัทนิ่งเงียบเขาหลับตาลงภาพของเปลวไฟที่เคยลุกโชนอย่างภาคภูมิใจบัดนี้ดูหม่นหมองในความทรงจำความโกลาหลมันหยั่งรากลึกลงในดินผืนนี้ยิ่งกว่าที่เราคาดการไว้เขากล่าวเสียงเรียบเราเผามันแต่มันก็งอกขึ้นมาใหม่ท่ามกลางเถ้าถ่าน ห่างออกไปอีกฟากหนึ่งในเงามืดของซากเรือรบที่พังยับเยินเนริออนเจ้าแห่งคลื่นลึกยืนมองภาพความเสียหายด้วยแววตาที่ลุ่มลึกดั่งมหาสมุทรเกราะสีครามเข้มของเขาที่เคยสะท้อนแสงจันทร์อย่างงดงามบัดนี้หมองคล้ำด้วยคราบโคลนและรอยขีดข่วนจากการต่อสู้กองเรือของเขาถูกทำลายไปหลายลำกลยุทธ์ที่เคยเฉียบคมบัดนี้กลับไร้ผลเมื่อต้องเผชิญกับผืนดินที่พร้อมจะกลืนกินทุกสิ่ง เซลลิสฟองคลื่นปรากฏกายขึ้นข้างๆเขาอย่างเงียบเชียบราวกับสายหมอกท่านเจ้าแห่งคลื่นกระแสน้ำของเราอ่อนกำลังลงเราไม่สามารถรุกคืบต่อไปได้อีกแล้วผืนดินนี้มันไม่ยอมรับเรามันต่อต้านเราในทุกย่างก้าว เนรีออนพยักหน้าช้าๆเราพยายามจะควบคุมสายน้ำบนแผ่นดินที่ไม่เคยมีสายน้ำเขากล่าวเราพยายามจะนำพากลยุทธ์แห่งความเงียบมาสู่ดินแดนที่คุ้นเคยแต่เสียงกัมปนาทของหินผาถล่มมันคือความผิดพลาดของเราตั้งแต่แรก สงครามที่ควรจะจบลงอย่างรวดเร็วด้วยพลังอำนาจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบัดนี้ได้กลายเป็นหล่มโคลนที่ดูดกลืนทุกชีวิตลงไปอย่างช้าช้าทั้งเพลิงอัคนีและวารีครามต่างสูญเสียทรัพยากรและกำลังพลไปอย่างมหาศาล โดยที่ไม่สามารถยึดครองดินแดนแห่งปฐพีศิลาได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ซาเรนราเคลื่อนไหวไปตามอุโมงค์ใต้ดินที่ยังคงหลงเหลืออยู่เขาคือผู้ที่เคยเชื่อว่าการสวามิภักดิ์ต่ออำนาจที่เหนือกว่าจะนำมาซึ่งการคุ้มครองแต่บัดนี้เขากลับเห็นเพียงความตายและการทำลายล้างเขาเห็นพี่น้องชาวด้วงปฐพีล้มตายไม่ว่าจะเลือกอยู่ฝ่ายใดก็ตาม ในค่ำคืนอันเงียบสงัดนั้นเองคีรานดินตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเขาก้าวออกจากกลุ่มผู้รอดชีวิตเดินฝ่าซากศพและเศษซากอาวุธมุ่งหน้าไปยังใจกลางของสนามรบที่ว่างเปล่าที่ซึ่งเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างกองทัพของเพลิงอัคนีและวารีคราม เขาปักดาบของเขาลงกับพื้นดินเสียงโลหะกระทบหินดังกังวานไปทั่วในความเงียบร่างของเขายืนตระหง่านอยู่เพียงลำพัง ท้าทายสายตาของทั้งสองอาณาจักร ทั้งลอร์ดอัคนาธและเนรีออนต่างมองเห็นการกระทำนั้นจากที่มั่นของตนในตอนแรกพวกเขาคิดว่ามันคือการท้าทายแต่เมื่อเวลาผ่านไปคีรานดินยังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิมไม่ได้แสดงท่าทีคุกคามใดๆแล้วเสียงของเขาก็ดังขึ้นไม่ใช่เสียงตะโกนแห่งสงครามแต่เป็นเสียงที่ก้องกังวานและทรงพลังราวกับเสียงของผืนดินเอง มองดูสิ่งที่พวกท่านทำสิเสียงของคีรานดินดังสะท้อนไปทั่วสนามรบที่เงียบสงัดมองดูดินแดนที่พวกท่านพยายามจะช่วงชิงมันเหลืออะไรอีกบ้าง นี่คือชัยชนะของพวกท่านหรือ เถ้าถ่านและซากปรักหักพัง นี่คือการปกป้องของพวกท่านหรือ ซากศพของพวกพ้องข้าที่เกลื่อนกลาดอยู่แทบเท้า อาณาจักรเพลิงอัคนี ท่านเผาผลาญทุกอย่างเพื่อสร้างระเบียบ แต่สิ่งที่ท่านทิ้งไว้คือความว่างเปล่า อาณาจักรวารีคราม ท่านใช้กลยุทธ์แห่งสายน้ำแต่กลับจมดิ่งอยู่ในทะเลเลือดที่ท่านสร้างขึ้นเอง คำพูดของเขาเหมือนค้อนที่ทุบทำลายความเงียบ และทุบทำลายความเชื่อมั่นของแม่ทัพทั้งสองฝ่าย เหล่าทหารที่เหนื่อยล้าจากสงคราม ต่างเงยหน้าขึ้นมองไปยังร่างเดียวดายใจกลางสมรภูมิ พวกท่านต่อสู้กันบนผืนดินของเรา สังเวยชีวิตทหารของท่านเพื่ออะไร เพื่อผืนดินที่ตายแล้วผืนนี้งั้นหรือ ดินแดนที่ไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีชีวิตไม่มีอนาคต ในสงครามครั้งนี้ไม่มีผู้ชนะ คีรานดินชักดาบของเขาขึ้นจากพื้นดินแล้วชูขึ้นฟ้า มีแต่ผู้สูญเสียทั้งพวกท่านและพวกเรา หากพวกท่านยังคงต้องการดินแดนนี้ต่อไป ก็จงก้าวข้ามศพของข้าไป แต่จงรู้ไว้เถิดว่าสิ่งที่พวกท่านจะได้ครอบครอง ไม่ใช่อาณาจักรแต่เป็นเพียงสุสานที่พวกท่านสร้างขึ้นด้วยมือของตัวเอง สิ้นเสียงของเขาความเงียบก็กลับเข้ามาปกคลุมอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเป็นความเงียบที่แตกต่างออกไป มันคือความเงียบที่เต็มไปด้วยการครุ่นคิด ที่เต็มไปด้วยความจริงอันโหดร้ายที่ทุกคนเพิ่งได้ประจักษ์ บนเนินสูงลอร์ดอัคนัสมองเห็นเปลวไฟในใจของทหารของเขาเริ่มมอดดับลง ในขณะที่เนรีออนสัมผัสได้ถึงกระแสน้ำแห่งความลังเลที่ไหลเชี่ยวในหมู่กองเรือของเขา สงครามยังไม่จบแต่ในค่ำคืนนั้นทุกคนต่างตระหนักได้ถึงสัจธรรมข้อหนึ่งที่ถูกลืมเลือนไปท่ามกลางเปลวไฟและสายน้ำในสงครามที่ไม่มีใครสามารถอ้างสิทธิ์ในชัยชนะได้อย่างแท้จริง ทุกคนคือผู้พ่ายแพ้ เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป โปรดติดตามตอนต่อไปขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดมหากาพย์สงครามด้วงในตอนหน้านะครับ